chopper cherprang สวัสดีครับ วันนี้ chopper และ cherprang จะมาแกะซองสุ่มกันดั้มเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
อ่ะซองแรกใครแกะก่อน
chopper
เอาเปิดหรือปางไปยิงชุบ
นี่นะ
เอายิงชุบกัน
เหล่าจิ้น
อ่าพี่เปิ้ลเปิดก่อนเปิ้ลแกะเลย นี่ เป็นตัวอะไรครับแล้วข้างในมีอะไรอีกดูดิ
ไม่เป็นไร
อ๋ออ่าน้องปางแกะนี่ไหนน้องปางแกะเลยแกะได้ไหม อ่าพี่เปิ้ลแกะให้น้องปางหน่อย อ๋อ
แล้วจะได้อะไร ว้ายสีเขีย
น้องปางซื้อข้อดูสิครับ
ว
โอ้สีเขียวอ่ะเดี๋ยวเราไปประกอบ
นี่มันได้ตัวนี้
ไหนปางได้ตัวไหน
ตัวนี้
นี่เหรอครับ แล้วเปิดอ่ะพี่เปิดได้ตัวไหน
นี้ นี้เปล่า นี้เปล่า
เดี๋ยวเราลองไปประกอบดูกัน มาซองแรกพี่เปอร์กับพี่น้องปางได้ตัวอะไรดูดิมาดูซองแรกของน้องปางก่อน
เขียว
นี่สีเขียว
หวาน
โอเคไหนดูของพี่เปอร์ก่อน นี่
ตัวหวานเลย
มาระวังข้างๆตัวที่สอง
เฮ้ย
จะของใครก่อน
chopper
อ่ะเปอร์แกะเลย ปุ๊บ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  สีฟ้า
สีฟ้า
อ่าต่อไปของน้องปางแกะของน้องปางสิ
ขาวขาว ขาวขาว
สีขาวหลวงพ่อขอดูหน่อยสิครับ อืมสีขาว
อันไหนอ่ะหรือว่าอันนี้เปล่าเนี่ยอันนี้เปล่า
น้องปางได้ตัวสีขาว ตัวไหน
ไปได้ตัวนี้เปล่าน้องปาน
สีขาวแล้วของพี่เปื้อ
อันนี้
อ๋อสีฟ้าอ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกัน
A few moments later.
ตัวที่สองของน้องปาง ตัวที่สองของน้องปาง อ๋อ สีขาวไหนน้องปางจับตัวก็เลย อืม ขาวสีน้อง อ่า ดูตัวสีฟ้าสิสีฟ้า อืมอ่านดิ อ่าหนูจับมา นี่สวยมากเลย ต่อไป ต่อไปตัวที่สาม
อันนี้
อ่ะใครแกะก่อน อ่ะพี่เปิ้ลแกะเลย
เออแค่ตัวอันแก เอา เอา
มีเอาเปล่า ไหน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  ดูสีเอา เอา อ่าน้องฟ้า ฮะ
เอา
เอาเอาเอา
เอา
เอารับรับกันลูก
เดี๋ยวก็ไม่เล่นไม่ซ้ำอ่ะ เฉลยครับ
อ่าเดี๋ยวไปประกอบกัน
A few moments later.
อ้อยา อีแม่ยา ยา
อ่าไหนพี่เปิ้ล มา ให้ดูหน่อย
ไม่แม่ พ่อ อย่า อย่าไม่แม่
โอเคไหนของน้องปาง
ได้ตังค์
ของน้องปางไม่ซ้ำ สติกเกอร์ค่ะ อ่าตัวต่อไป ตัวที่สี่ ตามตัว สีซ้ำเปล่า ไหนไหนพ่อขอดูหน่อย อืมซ้ำซ้ำกับตัวแรกเออ อ่ะไหนฉีกให้น้องปางเขียนให้น้องปางดูนี่ ฉีกให้น้องปางเลยอ่ะ อ่ะน้องปางมา
ลุ้นกันจะได้ ส้มส้ม
โอ้ตัวไหนนะ
นี่ไงตัวนี้
นี่เหรอตัวนี้ อ่าเดี๋ยวไปประกอบกัน
A few moments later.
มาดูของปีเปอร์ก่อนตัวที่สี่ของปีเปอร์ อืม อืมโอเค ตัวที่สี่ของน้อง cherprang เป็นสีเหลืองไม่ซ้ำด้วยค่ะอ่าไหนน้องปางจับให้ดูหน่อยสิคะ
อื
อื
ม
ม
อืม
มา
ช้อนต่อไป
ตัวที่ห้า ดึง
ไม่ไปก่อน chopper ก่อน ให้ chopper ก่อนนะแกะเลยนะ
แกะเลย
จะได้อะไร อะไรตัวอะไร
สีเขียว
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องปัง
ไหน
น้องปัง
ดูสิดูสิ
เดี๋ยวน้องปัง
เขียวน้องปางเขียวน้องปาง
เดี๋ยวน้องปัง
อ่าน้องปางลุ้นน้องปางสีอะไร
ลุ้นลุ้นลุ้นเปอร์
เหลืองพี่เปอร์เล
ว้า
ย
อะไรเนี่ย
ไหนพ่อขอดูหน่อย
เหมือนกับตัวแรกกระโดดเลยเนี่ย
เหมือนพี่เปอร์เลย
ฮะ อะไร ให้ chopper แกะ chopper คำของ chopper ก่อน
อ่าเดี๋ยวเราไปประกอบกัน
A few moments later.
เว้
มา
เอาไว้
มาดูกัน ของปางได้ตัวที่ห้าของน้องปาง
อยู่อยู่อยู่เย่เย่เย่
ซ้ำกับพี่เปอร์แต่ยังไม่ซ้ำกับน้องปางเนาะ
นี่นี่เอา ขอเชือกปืน
ของ chopper สีเขียวยังไม่ซ้ำเลยของน้องเปอร์
นี่ไง
อืม
นี่ไง นี่
อืม โอเคมา
ตัวตัวสุดท้าย
สองสุดท้าย
ก็จะใครก็ได้สีม่วง ไม่ เฮ้ยอันนี้ อันนี้
เอาใครแกะก่อนเร็ว
ชอปเปอร์ chopper ชากันได้ ขาว
ๆสีขาว อ่ะน้องปางแกะให้น้องปางหน่อยสิ อ่ะน้องปางลุ้น อ่ะให้น้องปางลุ้นให้น้องปางลุ้น
ไทยสีอะไร ไม่
โอ้สีม่วงอ่ะ ได้สีม่วงแล้วตัวสุดท้ายได้สีม่วงเกินได้
สีม่วง เมื่อได้สีขาวเมื่อเมื่ออย่าเอาที่คำ
ไหนช่วยพ่อดูหน่อยสิคะ สีม่วงครบ
กับ
A few moments later.
ดูของพี่เปอร์ก่อนของพี่เปอร์ สุดท้ายของน้องปางสีม่วงไม่ได้ซ้ำใครเลยนี่อันใหม่ด้วย
อันใหม่
มาดู ของน้องปางได้ตัวอะไรบ้างมาดูกันเลย
เรียบอยมี
อ่ะกรีนต่อไป
White
Y
White
Y
Purple
Purple
Yellow
Yellow
Blue
Blue เย้ ของน้องปาง
แปรหาง
อ่าของถามพี่เปอร์มั่งของพี่เปอร์สีอะไรมั่งอ่าของพี่เปอร์ มีซ้ำสองตัวสามเออมีซ้ำสองแบบสีเงินกับสีเทาเนาะ
ใช่
อืม
นี่
มีซ้ำสามแบบ
สำหรับวันนี้ chopper และ cherprang ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ ให้กับน้อง และ cherprang ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เบื่อ ตายยังไงอ่ะ